สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาจัดเมนูยามค่ำครับผมพี่น้อง นี่เมนูเฮามื้อนี้ มื้อนี้สิเฮ็ด ต้มปลาดุกครับผม นี่ครับผมปลาดุกมื้อนี้สิจัดจักสองโตครับพี่น้อง เมนูยามค่ำครับพี่น้องนี่เพิ่มแสงนิดนึงนี่ ปลาดุก จัดเมนูต้มปลาดุกครับพี่น้อง ต้มแบบว่าแบบบ้านๆเฮาเลยพี่น้อง สิกินแบบว่า กินอยู่บรรยากาศมืดๆครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ พวกตะไคร้ลงไปก่อน ใส่ตะไคร้ใส่ข่าใบมะกรูด นี่พี่น้อง ใส่พริกลงไปนำ นี่พี่น้อง เมนูของมันจัดแบบเด็ดๆเลยครับพี่น้อง อู้ ใส่บักขามก่อน ใส่บักขามไปก่อน สุ่มๆไปเลย โอ้ ตกไฟอันหนึ่ง ถามเดือดก่อนนี่ก่อน เดี๋ยวจัด นี่พี่น้องปลาดุกโตงามเลยครับพี่น้อง เห็นปลาดุกโต ใส่แบบ สวยๆนะครับปลาเบ็ดเฮา ใส่ดามมีดครับพี่น้อง อ่าผมมาได้เวลาเอาปลาลงแล้วครับผม ไปเลย นี่ครับ บุบบุบอยู่นี่แหละพี่น้อง หากินแบบบ้านๆพาพี่น้อง จัดเมนูต้มปลาครับ ต้มแบบลูกทุ่งเลยครับวันนี้ แบบลูกทุ่งเลยพี่น้อง ปิดไว้สักก่อน ครับพี่น้อง ตักน้ำข้าวกัน น้ำข้าวไหล ตักน้ำข้าวปลาครับพี่น้องตักน้ำข้าวปลาออกก่อน อ้าวพี่น้องผมสิเริ่มปรุงแล้วครับผม ใส่น้ำปลาร้าลงไป ต้มแบบ อีสานจัดน้ำปลาร้าครับพี่น้อง น้ำปลาร้าหรือว่าน้ำปลาแดกเท่านี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวผงนัว นัวสิเบิดเลย ใส่น้ำปลาครับพี่น้อง พอก่อนเพราะว่าเอาใส่เกลือลงไปแล้ว นี่ครับพี่น้อง ปลาเขา เริ่มได้ที่แล้วครับพี่น้อง เริ่มเปื่อยแล้วเริ่มเปื่อยแล้ว พี่น้องตอนนี้ปลาเขาได้ที่แล้วครับ ใส่ผักลงไป เรียบร้อยครับผม ใส่ผักแล้วได้การแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวยกออกไปซิมกันครับพี่น้อง นี่ครับหน้าตา นี่นะครับผม มืดมืดมั่วมั่วนี่แหละครับพี่น้อง มันได้บรรยากาศหลาย นี่ครับพี่น้อง โอ้โหควันทนทนควันทนทนพี่น้อง นี่ครับ ต้มปลาดุกเฮาพี่น้องต้มแบบต้มส้มแบบบ้านๆพี่น้อง นี่ครับสดน้ำซิม โห ในการเลยพี่น้อง เข้ากัน ลงโตเป๊ะเลย นี่ครับต้มส้มแบบ ยำเย็นครับยำเย็นยำเย็น ตอนค่ำๆเมนูเด็ดอีกแล้วครับผม มาพี่น้องเขาได้ให้เอาใส่กลางฝาหม้อนี่แหละ ใส่น้ำเย็นๆก่อนโอ้ย บรรยากาศดีหลายพี่น้อง ศาลาหลังบ้านเย็นแห้งข้างหลังนี่เป็นทุ่งนา ต้มกินสองโตครับพี่น้อง หลายคนมาผมก็กินโฟมแต่ ไม่ค่อยมีใครมากินปลาที่ผมนะครับพี่น้อง ผมก็เลยกินคนเดียวนี่แหละครับพี่น้อง คนเราจะมักอาหารบ่คือกันครับพี่น้อง บังคับกันกินบ่ได้เด้พี่น้อง ไผมักอันใดก็ต้องกินอันนั้น <laughs> ผมนี่มักปลาผมว่ามันกินแล้ว มัน มันสบายท้องครับผม คันแม่นพวกเนื้อสัตว์นี่ก็ มากินไก่ครับพี่น้อง หมูวัวนี่บ่ค่อยเท่าไหร่ครับ แต่ว่าปลาเนี่ย อันดับหนึ่งครับพี่น้อง ย่อยง่ายครับผม กินกันแซ่บ กินปลาแล้วเขาเอิ้นจั่งใดครับ มันบ่มีไขมันนำเด้พี่น้อง โอ้ปลาดุกมันไข่เด้พี่น้องมันไข่นำ นี่ครับ สด ไข่ปลา มาเป็นเสียงหมาเสียงหยังครับพี่น้องเห่าแตกเซี่ยวๆอยู่ บรรยากาศคลาสสิกอีหลี <laughs> เออ <laughs> นะครับพี่น้อง คันมื้อใดเมื่อยๆผมก็สิแก้เมื่อยด้วยวิธีนี้แหละครับพี่น้อง เฮ็ดแนวแซ่บๆนั่งกิน เขาเอิ้นว่า ฟังเสียง กบเสียงเขียดเลาะทุ่งนานะครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศที่ หายากพี่น้อง เฮ็ดให้เราสบายใจ ผ่อนคลายครับพี่น้อง โอ้ย ปลาดุก แซ่บแฮงครับเนื้อมันแน่นดี อืม อาจจะกินบ่สุภาพปานใดต้องขออภัยด้วยครับพี่น้อง เพราะว่า ผมก็กินเป็นธรรมชาติจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง อาจสิคือเรากินจั่งใดเราก็ลุยไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง โอ้ยต้มปลานี่ดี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  ดีแห้งพี่น้อง ทั้งดีทั้งแซ่บ กินกับน้ำเย็นๆเข้ากันอีหลี ห่วงเลยพี่น้อง ยุงก็กัดบัด <laughs> ธรรมชาติดีครับข้างหลังแต่ว่าเย็นดีครับ ซดน้ำสิเบิดถ้วยแล้วครับพี่น้อง วันนี้เฮาพาพี่น้องมา นั่งกินต้มปลา น้ำเย็นๆหลังบ้าน กับ ศาลาริมน้ำ กะ เป็นบรรยากาศแบบผ่อนคลายอีกอย่างหนึ่งมานำเสนอถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งครับนะครับเป็น วิถีชีวิตหรือว่า ไลฟ์สไตล์ครับผมของของผมเองครับพี่น้องก็มื้อนี้เอามาให้พี่น้องเบิ่งครับผม อยู่กับธรรมชาติหากินแบบง่ายๆมีหยังก็กินไปครับพี่น้องมื้อนี้ได้ปลามาต้มปลาสู่พี่น้องกิน ก็ฝากเป็นกำลังใจช่องหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผม หากินแบบบ้านๆก็สิมีคลิปมานำเสนอ หาอยู่หากิน หนักแน่เบาแน่ลุยแน่ พาพี่น้องมานั่งกินข้าว <laughs> เฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งนำครับผมถ้ามีเวลาก็ นี่ครับเฮ็ดเมนูง่ายๆนั่งกินแบบชมบรรยากาศ แบบ ค่ำคืน <laughs> ก็จั่งใดมื้อนี้หากินแบบบ้านก็ต้องลาไปก่อนครับผมพี่น้องผมก็สินั่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องก็ เดี๋ยวมันก็จังบ่เสียเวลาพี่น้องก็จัง <laughs> บ่ได้เบิ่งคลิปโดนไปครับผมก็มื้อนี้ต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ